สวัสดีครับ มื้อนี้เอาสนูใบตาลครับผมมาให้เบิ่งกันครับ ให้เบิ่งให้ชมกันครับ ตัดบ่ค่อยตรงปานใดนะครับผม ตัดยามมื้อคืน ใบเบี้ยวๆบิดๆ คัน140กลับกัน เบาๆครับ ไม้ไผ่เสี่ยงไผ่ครับ เบาแฮงครับผม เบากว่าคันโต100 เมตรอีกครับตอนนี้ครับ <laughs> นะครับ มาลองฟังเบิ่งครับผม มันสิดังพอใส่บ่ พอเอาใส่วาล์วขึ้นไปแล้วดังบ่นะครับผม นี่นะครับ มันอยากสิเบาหัวมันแน่นะครับผม เพราะว่า ผมเฮ็ด ไอ้ตัดไม้ไผ่ใส่น้อยเกินนะครับ ใส่ละ นี่นะครับ โอ้แสงแฮงเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ใบน้อยๆครับผม บ่ถึง8 มิลนะครับ ประมาณ7 มิลกว่าๆครับผม ใบน้อยๆ แต่ว่าคุณภาพก็ถือว่า โอเคนะครับเนาะ ถ้ามีขีดสูตรแปะเพิ่มอีกจักหน่อยก็สิดีครับ พอดีผมตัดใหม่มันน้อยโพดครับ ตัดไม้ไผ่ใส่มันน้อยแฮงโพด ก็สิอยู่ในลักษณะนี้ครับ ใบตาลถ้าเรา บ่ได้พับหัวมัดนะครับผม อันนี้ก็มัดคล้ายๆกับพลาสติกไปเลยนะครับผม กับพับหัวมาก็พันด้วยด้ายเย็บผ้านะครับ พันด้วยผ้าเย็บผ้าแล้วก็กาวร้อนหยอดแต้มไว้นะครับผมทั้งสองข้าง แล้วก็เจาะรูตรงกลางครับ นะครับ ในลักษณะนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ